อุ้มน้องเองเลย เก่งเกินวัย น้องพายุ ทำหน้าที่พี่ชาย ช่วยเลี้ยงน้องแอบิเกล ขณะที่แม่กำลังทำงาน เป็นสามเด็กน้อยที่มีแฟนคลับพากันเอ็นดูเป็นจำนวนมาก สำหรับเหล่าทายาทของชมพู่อารยา และน็อตวิสรุต ที่นำทีมโดยสองพี่ชาย น้องสายฟ้าและน้องพายุ ตามมาด้วยสาวคนน้อยคนสุดท้อง น้องเกล ที่ตอนนี้ทั้งสามคนกำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าเอ็นดู และล่าสุดก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่หลายๆคนพากันชื่นชม เมื่อน้องพายุทำหน้าที่พี่ชาย ช่วยเลี้ยงน้องสาว ขณะที่คุณแม่กำลังทำงาน ทั้งอุ้มทั้งกอด ทำอะไรคนเอ็นดูไม่น้อย ว่าแล้วเราไปชมความน่ารักของสองพี่น้องบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ไปพร้อมๆกันได้เลย บอกเลยว่ามีแต่ความน่ารักเต็มไปหมด